มาต่อกันที่ละครของเรากันดีกว่าคอละครจันทร์อังคารเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหได้ชมกันไปแล้ว กับละครเรื่องใหม่ฤทัยบดีเป็นยังไง คู่พระนางของเรา
เคมีดีมากโดการนะ
โดการเคมีเคใจคือเข้ากันสุดพลังนะ บวกกับความโบ๊ะบะของละครเรียกได้ว่ามากันครบรสเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าถูกใจหลาย ๆ คนเพราะว่าอะไรกระแสใน Twitter เมื่อวานเลิศมากนะ
รัวสุด ๆ เลยอะ
รัวมากน้องการเนี่ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยคอยเช็คกระแสใน Twitter อยู่ตลอดเวลา อยากจะย้ำกับคุณผู้ชมตรงนี้นะคะว่าละครจันทร์อังคารของเรากลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะอ่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ทีมนักแสดงนะคะนำทีมโดยน้องโดนัทน้องการน้องบิวน้องเจนนี่และ 3 นักแสดงน้องใหม่จาก 7HD New Stars นะคะน้องดรีมน้องแทนน้องยาหยีเขาก็ไปรวมตัวกันที่ออฟฟิศของนายบีเวอร์เพื่อที่จะดูตอนแรกพร้อมกับผู้จัด
อุ๊ยอันนี้ไม่ได้มาแบบประชุมลับอะไรกันใช่ไหมตั้งโต๊ะจริงจัง
ไม่ใช่รวมตัวดูละครกับพี่โอลิเวอร์เฉยๆเรียกได้ว่าเขาดูกันไปแล้วก็กรี๊ดกราดกันไปเพราะอะไร
เพราะ
แต่ละคนมีฉากเปิดตัวของตัวเองไงต้องบอกว่าตอนหนึ่งที่เห็นเนี่ยแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคุณผู้ชม
เจนนี่สวยมาก
สวยจริงแค่อุ่นเครื่องความจี๊ดจ๊าดของปานฤทัยในเมืองเชียงสาเท่านั้นเรายังมีให้ชมอีกเพียบค่ะ
ยาหยีตลก
ลูกขอกินหน่อยนะคะลูกหิวไม่ไหวแล้ว
สวยไม่หยุด
ไม่ได้รำมา8 ปี มารำเพื่อเรื่องนี้เลยค่ะ พอรู้ว่าจะได้รำแล้วก็ฝึกเอง2 วันประมาณเพราะว่าเราพอมีพื้นฐานบ้างเล็กน้อย
กลับมา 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 กลับมาทำไมจะลืมกันไปหมดเลย
ข้าชอบนะ ไอ้พวกมีวิชา
อะไรอ่ะได้ยินเสียงตัวเองตอนที่แบบคิวน่าจะเป็นคิวแรกๆจั๊กจี้มากเสียงแบบว่าอะไรอ่ะ
หนูก็ติดตามในทวิตค่ะ แล้วก็ใน Facebook ด้วย ก็ทุกคนก็ชื่นชอบค่ะ ก็ยินดี
สนุกครับผมตอนแรกมาตัดดีมากแล้วก็
CG ดีมาก
ใช่ มันมีความน่ารักของตัวละครแต่ละ character ของแต่ละตัวอะไรเงี้ยพอมันมาเจอกันแล้วมันก็ทำให้เรื่องแบบดูน่าสนุกขึ้น
กลับมา
กลับมา กลับมามาเรียก
ขนลุกครับ เห็นแล้วรู้สึกแบบ ไม่รู้ยังไง
ผมบอกได้เลยว่าเป็นเลือดใหม่ของช่องที่มีความสามารถเนาะ
ตอนนี้นะคะละครในวันจันทร์อังคารก็กลับมาแล้วยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะในเรื่องฤทัยบดี
คุณเวอร์ยืนเนี่ยนะฮะนึกว่าเด็กๆ New Star นะฮะเนี่ยเนียนมากเลยพี่โอลิเวอร์ <laughs> นะฮะอ่ะมาเดี๋ยวคืนนี้นะฮะมาชมกันต่ออย่างที่เห็นเมื่อคืนนี้นะฮะคือนางเอกของเราอ่ะโดนพิษเข้าซะแล้วนะครับผมเดี๋ยวมารอดูว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาจะช่วยยังไงในคืนนี้นะฮะรวมถึงมีอีกหนึ่งสาวนี่คนนี้เลยฮะน้องเฟิร์น ณัฐชยกานต์นะครับผมเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดตัวมาด้วยมนต์ดำที่มีความใส่เวทนะคนนี้นะฮะคือเฟิร์นบอกว่าฉากแบบนี้บทแบบนี้เนี่ยต้องใช้จินตนาการเยอะมากนะฮะว่าต้องทรมานสุดๆไปเลยเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าฉากเนี้ยที่มึงเห็นกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคืนนี้นะฮะ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 7 HD เจอกันได้เลยครับ
โอ้โหรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนห้ามพลาดชมเด็ดขาดนะคะ